เดี๋ยวแป๊บนึงวันนี้เรามาทำอะไรครับ <laughs> เรามาทำอะไรกันครับ
เราจะมา Happy Birthday เพื่อน
สามคน อ่า เพื่อนชื่อ ว่า
Happy Birthday เพื่อนครับผม เพื่อนชื่อตังครับ
อ้าว เอาแล้วนะ
เออเอา
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สาม
Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy
ครับ
Happy
birthday to you
birthday to you
Happy birthday
Happy birthday
Birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy
Happy birthday
Happy
birthday to you
birthday to you
ใช้เสียงแม่งหลอน
ทุย ไม่มีความพร้อม แต่ก็โอเค ได้อยู่ อ่า แค่นี้แหละ
วาระสวัสดี
บายบาย สตังค์สวัสดีด้วยนม
ๆเอาดีด้วย
สวัสดี อย่ามัวแต่เต้น
ได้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 
เฮ้ย อย่าลองอยู่คนเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
อันยองวอง สวัสดีดิ
สวัสดีกูมีด้วยเหรอเอาสวัสดีก็ได้สวัสดี
อ่า
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองไอ้หนุ่มเอาช็อตคัทขึ้นยัง
เอาใหม่หนึ่ง
หนึ่ง สองสาม ไม่มีความพร้อมเลย โอเค บ๊ายบาย
สวัสดี